โดนนะครับ นี่ไง โอ้โหเหี้ยสโกย มา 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 นั่นไง เดี๋ยวไปดูของลุงเกาหลีนะครับ ลุงของลุงเกาหลี มีตัวใหญ่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่ที่กุนซันอีกแล้วนะครับ ตกปลาที่กุนซันอีกแล้วนะครับ หมายปลาดาบเนาะวันนี้มาดูกันช่วงนี้ก่อนจะขึ้นหน้าหนาวนะครับ ปลาขึ้นดีนะตัวใหญ่ เมื่อวันก่อนเพื่อนๆมาตกนะครับ ก็ได้ตัวใหญ่กันวันนี้มาลองดู ตอนนี้ก็หลายๆคนกำลัง ตกกันอย่างเมามันนะครับ <laughs> ปลาขึ้นดีมาก ตัวใหญ่เข้าไซส์ก็เป็นโลเป็นโลนะครับ โล2โล
Okay.
นะตัวใหญ่มาแล้วนะครับ ตัวใหญ่เริ่มมาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปชมกันวันนี้ใครได้ตัวใหญ่สุดดูกัน ปลาเริ่มฉลาดแล้วแหละ ดูดไปแล้วเหรอ อุ้ย ปลาเริ่มฉลาดแล้ว ไม่มันไล่ปลาเล็ก อุ้ยอาจารย์ระวังนะครับ เราไม่ได้ดูเขาไงตอนที่เขายกอ่ะ เริ่มมีกัดแล้วนะ โอ้ย นั่นไงนั่นไงคุณผู้ชม นั่นไงเสียง นั่นไง ดูนะครับตอนนี้ตัวอะไรจะมา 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 ตัวไม่ใหญ่นะครับตัวไม่ใหญ่
ไส้เดือนนี้น่ากลัวมากนะครับ
อันนี้เป็นไส้เดือนทะเลครับอาจารย์ นี่ฮะ โอเค ตัวแรก โอเคนี่นะครับ ตัวนี้ไม่ใหญ่ปล่อยนะครับ นี่นะข้างหลังนะ โอ้ เดี๋ยวไปดูของลุงเกาหลีนะครับ ลุงของลุงเกาหลี มีตัวใหญ่นะครับ ดูนะครับ ของพี่เขา ตัวใหญ่ <laughs> นี่ it's big โอ้ ถ่ายครับถ่ายครับเขาถามว่า ออกที่ไหน มาแล้วนะมาแล้วนะคนนั้นนะแล้วอาจารย์เดาเดี๋ยวใจเย็นๆนะมาแล้วนะคนนั้นนะ มาแล้วนะครับ อามเริ่มมาแล้วหัว
นี่น่าจะใหญ่
ผมว่าโดนข้างหลังอะ
โอ้โหดูนะครับ ตัวนี้ไม่ธรรมดา สายสองมาไหม
ซ้ายก็กำลังที่ข้างนอกครับ
กำลังห้าวเลยนะ ไม่มาแน่สายสองอะ ระวัง ระวังระวัง
ไม่ค่อยใหญ่นะครับ หนาว ตัวไม่ได้มี ปล่อยแล้วตัวเล็ก มาอีกแล้วครับโอ้พี่ โอ้ยังอยู่ครับยังอยู่ อยู่ครับตัวไม่ค่อยใหญ่ โอ้ตัวนี้โอ้ตัวนี้หนักอยู่นะ โอ้โหขึ้นมา ไม่ใช่ธรรมดาครับตัวนี้ผมว่า
โดนนะครับ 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 โดนนะครับตอนนี้ของอาเซโกก็มาแล้วนะ ตัวนี้ก็น่าจะหนักอยู่นะครับ โอ้โหของลุงก็
ทำซ้ายได้เลย
โอ้โหโอ้โหหลุด ปะโถเอ้ย โอ้ในนี้ไม่อยู่แล้วสายสองอะสาย เฮ้ยระวังระวัง เมื่อกี้ของผม24นะครับ นี่ครับโอ้โห
โอเคครับ
เอาเร็ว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 ต้องชั่ง ตัวนี้ต้องชั่งจะเอา6 โลนะครับ6 โลต้องมา
มันกินปลาน้อยนะเห็นป่ะน่ะ มาแล้วครับมาแล้วตัวนี้ อันนี้ปลาแล้วแหละ ตัวนี้ก็ไม่ใช่ไซส์น้อยๆนะครับดูจาก แรงแล้ว ตัวนี้ไม่ใช่น้อยๆพี่บีน่าจะไซส์ สองเหมือนกัน
อือหือ
โอ้ไซส์สองเหมือนกันครับ
โอ้โห
นี่ตัวใหญ่อยู่ครับอันนู้นนะไซส์สอง
ดึง
โอ้โห
ในพวกนี้ระวังเสียวเบ็ดจริงๆเลย ดูแต่ละคน ดูแต่ละคนได้กันนะครับวันนี้ เอาไซโกด้วย โอ้ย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 
ตัวเท่าไหร่
ช่าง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  ไหนของอาไซโกล่ะ
นี่
ของอาไซโกอยู่โน่นโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหตาช่างอยู่นะข้างล่างนะข้างล่างข้างล่างนั่นนะ ขึ้นมาปล่อยเลย
1.6เหรอ
ใช่ครับประมาณ 1.1.3 1.4 1.5 1.6
1.65
มันโดนน้ำ 1.65 ถูกต้อง 1.6 กิโลนะครับของแชมป์ โอเค อาจารย์โดว่าไงครับอาจารย์โด โอ้ลุงเกาหลีได้อีกแล้วนะครับ
คอนโดไม่ใช่
เฮ้ยทำไมมีแต่คนไล่เราลงมาเรื่อยๆแล้วล่ะ ทำไมมีแต่คนไล่เราลงมาเรื่อยๆแล้วล่ะ
ตัวน้อยๆ
นี่ไง นี่ไงนี่ไงโอ้โหโอ้โห หนึบหนึบเหมือนกันนะคุณผู้ชมอือหือ อือหือ โอ้โหลากไม่ขึ้นเลยอ่ะ ตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ ใหญ่แน่นอนตัวนี้ถ้าไม่โดนหางนะ
ผมก็ไม่เผลอหรอก
โอ้ ถ้าไม่โดนหางนะ ถ้าไม่โดนหางนะ โอ้โหเอียสโกเฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ ขออย่าให้ พันกัน โอ้ไม่เท่าไหร่ ไซส์ก็ไม่เท่าไหร่ ของอาไซโกใหญ่กว่า อย่าให้พันกันอีกนะ อย่าให้พันกัน อย่าให้พัน
ตัวนี้ น่าจะสัก มันโดนกัดไง
มา โอ้ยนี่คุณผู้ชม ใช่ใช่ อะไร นี่ครับ สายสวยๆก็ยังมาอยู่นะ แต่ไม่ใหญ่มากนะครับสายขนาดนี้เราปล่อยนะ ระวังหัวด้วย ตัว6 กิโลครับขอตัว6 กิโล
Okay.
6 กิโลครับ นั่นแหละ นั่นแหละตรงนั้นแหละมา ไล่มา ไล่มา มับเลย ไม่มับเว้ย ไม่มับเว้ย ระวัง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  ตัวเล็กใช่ไหม นั่นไง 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 นั่นไงนั่นไงนั่นไงโอ้โหโดนหลังแน่นอน ลักษณะนี้ เอาโยนไปเลยครับโยนไปเลย โยนไปเลยนี่ดึงมาแล้ว แต่ต้องโยนไกลๆ โอ้โหน่าจะโดนหลังแน่นอนครับคุณผู้ชม ไม่น่ารอดละ ไม่น่ารอดละตัวไม่น่าใหญ่เท่าไหร่ ผมไม่ใช่โดนหลังนะไม่ใช่โดนหลังนะ ไม่ใช่โดนหลังนะไม่ใช่โดนหลังนะ โดนเต็มปากนะครับ
Okay.
เต็มปาก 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 นี่ครับ โอ้โห อายะ เกือบไปแล้วเบ็ดเอ้ย ไอ้
ไม่ใช่อยู่ตรงไหน
นี่อีกตัวนะครับ ไซส์น่าจะไซส์สักโลนะครับ ตัวนี้เรายังปล่อยอยู่นะ มับเข้าให้ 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 อันนี้ตัวอะไรเนี่ยตัวเท่ามดหรือเปล่าเนี่ยดึงซะ มับเข้าให้ ตัวเล็กเริ่มสนแล้วครับ
เนี่ยตัวกับเนี่ยไปทอดกรอบ
เนี่ยตัวนี้อร่อย ตัวขนาดนี้อร่อย โอเคคราวนี้15 โล นั่นไงบอกแล้ว บอกแล้ว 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 บอกแล้วมาเลย บอกแล้วมาเลย โดน โอ้โหของอาสโกก็โดน โดน โดนนะครับ
โอ้โดนโดนเลย โอ้หลุดเลย โอ้โดนปลา จุดของพี่วีอ่ะ
ฝนเริ่มปล่อยแล้วปลาเริ่มเยอะพี่แชมป์โคตรสนุกเลยมันเลย
อะไรครับ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่นั้น ไม่โดน
แล้วสั่นกันนะ น่าจะมีตัวละตัวนี้
โอ้ไม่ใช่น้อยครับ ไม่ใช่น้อย
แพ้สักเถอะเข้า ต้องยอมแพ้แล้วล่ะ เจ้าต้องยอมแพ้แล้วล่ะ เจ้าใหญ่เจ้าต้องยอมแพ้แล้วแหละ โอเค โดนตาโดนเบ้าตา นี่ครับ น่าจะสัก ไซส์เกือบ2 โลน่าจะได้ โอเค เยี่ยม นี่มันตัว เอาอยู่เนาะตัวขนาดนี้เนาะ
아이고, 아이고. เดี๋ยวผมเอาใส่นี่ก่อน